นะครับทุกคน มาดูครับต้นกล้วย น้ำออกมาสีดำๆหน่อยครับ ไม่รู้ว่ากินได้ไหมนะ เดี๋ยวลองชิมดูนะ เนี่ย ไม่ใช่ อืม จะออกฝาดๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวลองชิมดูให้หมดหมดเลยนะว่ารสชาติเป็นไง อืม ออกฝาดๆหน่อยครับทุกคน ก็พอได้อยู่นี่ครับ เริ่มออกอีกแล้วนะครับ เพิ่งกินหมดนะ โดนน้ำครับ โดนน้ำแล้วก็ อันเนี้ยช่วงนี้ฝนตกแล้วก็ผัดฝนตกกับน้ำกล้วยผสมกันมาออกมาน่าจะออกดำๆหน่อยนะครับ ใช้ได้ครับเนี่ยออกอีกแล้ว โอเคครับ อันนี้คือต้นกล้วยบ้านนะ ครับ โอเคครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะทำอะไร รอติดตามต่อนะครับ บาย